สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินจากศูนย์นะ เป็นสีออกเอเขาเรียกว่าเป็นสีด้านๆนะครับ สีไม่เงานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีกุญแจ สอง ดอกนะครับ มีท่อ slip-on นะครับ แล้วก็ท้ายสั้นครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลย แล้วก็มีตัวนี้ ก้านก้านเบรกมือนะครับ ก้านคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ชิวหน้าแต่งนะครับ ตัวอุดกระจกครับ กระจกแต่งแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าแต่งนะครับ แล้วก็มีโซ่สเตอร์ใหม่นะครับ คันนี้เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่ชมรถดูเครื่องนะครับ เครื่องสวยครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับคันนี้ รถสวยมากนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับเสียงท่อปลายยาวจะไม่ดังนะครับ เสียงจะเงียบๆแต่เสียงนุ่มๆนะครับโอเคชึบคันนี้นะครับร้านเราขายอยู่ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นศูนย์บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับ หกพัน กว่าบาทนะครับ ถ้ายังไงสนใจติดต่อมาที่เพจ Facebook โก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ ช่อง YouTube ก็โก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ at sign นะครับ แล้วก็โก้มอเตอร์ภาษาอังกฤษนะครับ ทักเข้ามาสอบถามเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขอพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ